บนเวทีอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวคำถามแรกเลยละกันนะคะวันนี้เป็นการย้อนวันวานค่ะนะคะพี่ๆหลายๆท่านยังพอจำได้ไหมคะสามสิบปีที่ผ่านมา <laughs> เหมือนไม่นานนะคะพริบตาเดียวนะคะเรื่องราวย้อนกลับเข้าไปค่ะนะคะในบรรยากาศกองถ่ายนะคะอยากให้ทุกๆท่านค่ะนะคะได้เล่าความประทับใจในตอนถ่ายทำว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วเวลา สามสิบ ปีนี้มันก็บางท่านมันจะมีความรู้สึกมันมันนานมากนะแต่เพราะว่าพอมาถึงช่วงช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยสามสิบ
อือฮึ ค่ะ
ปีนี้มันเหมือนกับแค่ สี่ห้า ปีนี่เอง
อือฮึ
นะมันเร็วมากนะครับ เพราะว่าอะไรที่ที่ที่เราประทับใจหรือว่าอะไรที่เราชอบมีความมีความรู้สึกดีๆกับสิ่งนั้นเนี่ยมันจะเหมือนมันยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตเราตลอดไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ที่ทั้งนักแสดงนะครับ ทั้งทีมงานแล้วก็ทั้งผู้กำกับเนี่ยเรียกว่าทุกคนตั้งใจกันทำงาน
ค่ะ
อย่างหนักนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวของการแสดงเขาเรียกว่า acting เนี่ยล้วนๆเลย
อือฮึ
นะครับ ไม่ไม่มีอะไรมาผสมเลยคือคือแสดงจริงๆนะครับ
ค่ะ
มีหน้าที่มาแสดงมาแสดงตามบทบาทจริงๆ แล้วก็มันจะมีเรื่องราวของความกองถ่ายที่มันมันสนุกสนานนะทุกคนมาทำงานไม่มีใครว่าใครใหญ่กว่าฉันฉันใหญ่กว่าเธอฉันดังกว่าเธอฉันเด็กใหม่ไม่มีเลยนะครับกองถ่ายเราน่ารักมากเสร็จ
ค่ะ อืม
ไปเที่ยวกันทุกวัน
ค่ะ
นะ ขนาดอยู่บนดอย แล้วก็ทีมงานก็สนุกนะฮะทั้งทีมรู้สึกจะเป็นสยามไลท์ก็ทำงานกันเต็มที่แม้กระทั่งฝนฟ้าตกน้ำท่วมก็ไม่หนีนะจนกระทั่งสุดท้ายไม่ได้จริงๆก็ต้องหนี
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะครับมันก็เป็นความประทับใจอะไรที่มันที่มันสุดๆ แล้วการทำงานที่สนุกสนานนั้นส่วนใหญ่แล้วผลงานที่ออกมามักจะประสบความสำเร็จ ผมสังเกตมาหลายเรื่องแล้วถ้าเกิดเราทำแล้วเราสนุกกับมันแล้วแล้วเรามีความสุขกับมันเนี่ยหนังเรื่องนั้นหรือละครเรื่องนั้นจะดังจะประสบความสำเร็จแล้วก็จริงๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องรายได้ก็ ก็น่าจะได้อยู่ แล้วก็เรื่องของรางวัลก็ได้ไปถึงหกตุ๊กตาทอง
ค่ะ อือฮึ
นะครับ ในตัวของผมเองก็มีความประทับใจประมาณนี้อ่ะคนอื่นบ้าง
ค่ะพี่แจงบ้างค่ะ
ก็ขอบคุณพี่หนุ่มค่ะ ก็จริงๆคิดไม่ถึงเนาะว่ามันสามสิบปีแล้ว
ค่ะ
ทุกคนยังจำพวกเราได้ใช่ไหมคะ แต่พวกเราจำตัวเองไม่ได้ว่าสามสิบปี หางนางชื่ออะไร ชื่ออะไรในเรื่องนี้ตะกี้มีทวนกันนะ
ค่ะ
ต้องต้องต้องทวนกัน แต่ก็มันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆเลยค่ะอาจจะเป็นเรื่องแรกๆของแจงด้วย
ค่ะ
แล้วก็ได้ทำงานกับคนที่มีคุณภาพ
ค่ะ
เราถือว่าอันนี้เรากระแทกไหลซุปตาทั้งนั้นเลยนะเนี่ยแต่ละคน
อือฮึ ค่ะ
ได้ประสบการณ์ที่ดีค่ะ ได้ได้ได้ความสนุกสนาน
ค่ะ
ในกองเนี่ยถึงจะทำงานกันหนักนะคะ
อือฮึ
แต่ก็มีการแกล้งกันด้วย
ค่ะแกล้งยังไงคะ
ที่จำได้ พี่หนุ่มปะพี่หนุ่มกับวิลลี่ปะยังจำไม่ได้ใครไปเขียนกระจกอะเรื่องผีๆอะเนี่ยเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ จำได้เพราะว่าเขาตั้งใจแกล้งพวกผู้หญิงไง
อ่าฮะ
คือเขาก็จะเล่าเรื่องผีก่อนที่อยู่ในกองนะแล้วพอเราเลิกดึกใช่ไหมเราก็จะเข้าห้องพัก
ค่ะ อือหือ
มันก็จะเป็นเรื่อง
เราเลิกเช้าไม่เหรอ
อ๋อ เออเลิกเช้าเลิกเช้าเลิกเช้าเรียกว่าไม่ได้นอน
เออ
แล้วอยู่ในเมคอัพนั้นด้วยนะ
ค่ะ เออ
อีกวันหนึ่งต่อเลย
ค่ะ
ก็เขาเขาก็จะเล่าเรื่องผีผีแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นคือเขาเล่าให้เหมือนกับที่เขาจะแกล้งเรา
ค่ะ
พอเราเข้าไปในห้องเราก็จะเห็นว่าเขาเขียนกระจกอะ
อ่าฮะ
เขียนเป็นกระจกเป็นคำพูดอะไรที่เขาแกล้งใช่ไหม
ค่ะ คือเขาเซตไว้แล้ว
เขาเซตไว้แล้ว แล้วเราเราก็รู้สึกว่ามันก็เกินไปเล่าปุ๊บมันจะมีมันเลยเหรอก็เลยไม่กลัว
อืม
ไม่เนียนนะคะพี่ โอเคนะคะเป็นเป็นความสนุกค่ะเป็นประสบการณ์ที่ดี
ในในในกองมีคนกลัวผีหลายคนนะครับ
อ๋อค่ะ
เยอะเยอะ
แกล้งผิดคนเราไม่กลัว โอเคแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงหลายๆคนที่ที่แอบจากพวกเราไปก่อนนะคะ
ค่ะ อือหือ
ก็ก็อยากให้มามาดูความทรงจำไปด้วยกันเนาะ
ค่ะต่อที่พี่นกเลยค่ะพี่นกค่ะ
ก็จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าอยากให้เรา ระลึกถึงหม่อมน้อย
ค่ะ
พี่ตัวแล้วก็พี่อ้อมไปด้วยกันนะคะ ก็เชื่อว่าเขาวันนี้เขาคงถ้ายังอยู่
ค่ะ
เผลอๆจริงๆแล้วอ่ะต้องต้องขอบคุณทั้งสามคน
ถ้าเชิญมาด้วยไงคะ
ถ้าถ้าทั้งสามคนไม่อยู่เนี่ยเอ้ยยังอยู่นะคะเราอาจจะไม่ได้เจอกัน
อ่าฮะ
ใช่ไหมนี่ต้องต้องขอบคุณทั้งสามท่านนะคะที่หนีไปเที่ยวก่อนแต่ว่าก็นัดให้พวกเราได้มาเจอกันก็
ค่ะ อือหือ อือหือ
ร่วมกันระลึกถึงทั้งสามคนไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ของนกนี่ช่วงที่อย่างทั้งสองท่านเล่ามาแล้วว่า อะไรอ่ะกิจกรรมเราเยอะมากนอกเหนือจากการถ่ายทำภาพยนตร์แล้วเราก็จะมีการแบบว่าทั้งแกล้งกันทั้งไม่หลับไม่นอน
ค่ะ
คุยเล่นกันแล้วก็ประสบอุทกภัยไปด้วยกันนะคะ
อืม ค่ะ
สุดยอดที่สุดค่ะ
จริงๆแล้วจะบอกว่าก่อนที่จะน้ำท่วมป่าที่เราเจอกันอ่ะเราเจอแผ่นดินไหวด้วยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้
นกนอนเอ่อที่บ้านที่ถ่ายทำอะค่ะเดี๋ยวถ้าในเรื่องจะเห็นนะคะที่อยู่ริมลำธารบนดอยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีห้องเอ่อใต้หลังคานกอาจจะนอนกับพี่อ้อม
อือหือ
ก็เป็นสองเตียงอยู่ข้างๆกันเงี้ยเราก็จำได้ว่าเราถ่ายกันถึงเช้าหรือเรากินเหล้ากันถึงเช้าไม่แน่ใจ
ค่ะ
<laughs> เราก็นอนนอนสักสักพักก็แบบอย่างเงี้ยโยกโยกแล้วก็
อืม
ฮะเรียกเขาเหรอเพิ่งนอนเองอะไรเงี้ยแล้วก็ยึกยึกยึกอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ อ่าฮะ
พี่อ้อมปลุกไหมอ่ะบอก
อือหือ
ใครปลุก กำลังจะด่าอยู่เนี่ยว่าใครมาปลุกอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องเสร็จ
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยเราก็ต้องลงมาถ่ายต่อแล้วก็เรียกซับหน้ากันไปแล้วพี่น้อยก็เดินมาบอกว่าเธอรู้ไหม
อืม ค่ะ
เมื่อกี้ แผ่นดินไหว
เสียงเหมือน
เหมือนไหม รู้ไหมรู้ไหมเมื่อกี้แผ่นดินไหว
เอออ่าฮะ
จริงเหรอ
ค่ะ
เราก็โอ้แผ่นดินไหวค่ะอีกอาทิตย์เราอีกอีกสักไม่กี่อาทิตย์เราก็มาอยู่มันก็ถ่ายต่อเราก็เจอน้ำป่าค่ะ
อืม อ
แล้วก็เออเจอเจอทั้งน้ำทั้งไฟนะเอออะไรเงี้ยค่ะเออไฟไฟยังไม่มี
ืม ค่ะ
ไม่มีเจอแต่น้ำป่านะคะ
เออค่ะ
เด็กเด็กไฟมาเตือนแล้ว
น้ำกับ
ใช่ มันเลิกไม่ได้ค่ะ เราถ่ายกันแบบว่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทุกคนแบบว่าคิวทองกันมากจำได้ว่าคุณสันติสุขเนี่ยถ่ายผ้าทองฉันจำได้เพราะเธอเป็นคนโวยวายว่าเธอกลับไม่ได้ฉันต้องกลับเดี๋ยวนี้ฉันต้องกลับเดี๋ยวนี้ละครออกอากาศอยู่
ค่ะ มีคิวต่อมีคิวต่อใช่ไหมคะ
ตอนนั้นละคร ละครช่องเจ็ดคือถ่ายไปออกไป
อ๋อค่ะ
นะฮะแล้วก็ถ่ายอยู่เรื่องเรื่องพระทองถ่ายกับคุณแหม่มจินตลาอยู่คือถ้าผมไม่ไม่ลงกลับไปก็ไม่มีออกอากาศ
ค่ะ ก็ถ่ายไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ละครไม่มีออกอากาศ
ค่ะ
จอขาวนะฮะแต่เรื่องน้ำท่วมนี่ เด็กไฟมาเตือนแล้วบอกพี่พี่ทางทางป่าไม้เขาให้ย้ายหม่อมแกก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยถ่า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 ยสักพักเด็กไฟก็วิ่งอีกพี่ตอนนี้ท่วมถึงรถไฟแล้วหนีกันเถอะ
ค่ะ
ถึงได้หนี
ลุยน้ำแล้วก็ต้องจับเชือกอ่ะ
คือน้ำน้ำน้ำมันหลากมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราออกไม่ได้กันเลยแล้วแบบทางที่เราขึ้นไปมันเป็นเขาแล้วข้างๆมันก็จะเป็นเป็นเขื่อนซึ่งมองไม่เห็นอะไรแล้วว่าแบบว่ามันคืออะไรมันน่ากลัวมากแล้วเราก็มีมีทีมงานพี่น้อยให้ทีมงานแบบเดินฝ่าน้ำออกมาตอนกลางคืนนะคะเพื่อตอนเช้าเนี่ยไปแจ้งผู้ใหญ่แถวๆนั้นแล้วก็แจ้งว่าเนี่ยมันมีกองถ่ายติดอยู่ข้างบนอะไรเงี้ยนักแสดงแบบไม่ได้เลยต้องกลับอะไรเงี้ยเขาก็มาช่วยอะไรเงี้ยซึ่งก็ทำได้แค่แบบถัดเชือกกันนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ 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 อ่าฮะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถัดเชือกน้ำแรงมากนี่
ตัวนี่แบบว่า
หน้าซีดมากจำได้ว่า นุสบาแบบว่าแบบถัดมาแบบ ไม่พูดไม่จาแล้วหน้าซีดมากแบบสงสารมากอ่ะ
จิตหลุดไปแล้ว
นุสบาเขาพาคุณแม่มาด้วย
ใช่ใช่ แม่ไปด้วย
เออค่ะ
ก็เป็นเป็นเรื่องราวสนุกสนานแล้วก็การผจญภัยของพวกเราค่ะ
ค่ะจากนักแสดงสู่ผู้ประสบภัยคือเรื่องจริง <laughs> พี่แอนล่ะคะ
ค่ะ
แอนก็โอ้โหสุดๆเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก็ลุยน้ำแบบจำได้เลยพี่นกนี่คอยดูแลตลอดเลยเพราะในเรื่องก็เล่นเป็นน้องพี่นกด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะและแอนก็เป็นอะไรที่แบบเล่นเป็นเมียน้อยเนาะไม่ใช่ค่ะแอนเล่นงานกับหม่อมน้อยนี่หลายเรื่องค่ะละครก็ก็เยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรื่องนี้ก็เล่นเป็นเป็นแฟนของพี่เล็กไอศูนย์ค่ะ
ค่ะพี่นุชนะคะ
โอ้เรื่องนี้นี่ย้อนกลับไปนี่เกือบจำไม่ได้นะ เมื่อกี้นั่งทบทวนความจำกับพี่นกกันอยู่ คือเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องแรกๆเลยนะคะ ตั้งแต่เข้าวงการมาตอนนั้นก็มาสายละครก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มามาเล่นเรื่องนี้ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเจอเอ่ออาหม่อมน้อยมาก่อนจากถ่ายโฆษณาตัวหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วอาหม่อมน้อยเนี่ยเป็นผู้กำกับนะคะ แล้วก็จากนั้นก็เหมือนกับคงจะเจอเราในงานโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วก็เลยชวนผ่านทางคุณแม่โทรหาคุณแม่บอกว่า
ค่ะ
เอ่อเพราะตอนนั้นนุชทำงานก็ไปไหนมาไหนกับคุณแม่นะคะ ก็เลยมารับเล่นเรื่องนี้ก็ดีใจ เพราะว่าตอนแรกที่ที่หม่อมน้อยติดต่อมาเนี่ยคืออันแรกเลยคืออาหม่อมน้อย แล้วก็พี่ๆนักแสดงทุกคนเนี่ยตอนนั้นยุคนั้นนี่คือแบบว่า
เฟื่องฟูเลยคิวทองใช่ไหมคะ
โอ้โห ยุคเทพ เขาเรียกเป็นรุ่นเทพมากเลย เป็นแบบพระเอกนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยด้วยอะไรด้วยนะคะ
เออ ค่ะ
นุชก็ดีใจมาก ก็มาถึงก็ถึงกองก็โอ้โห ดูดูขลังมากเลย ดูตื่นเต้นเรานะคะตื่นเต้นแต่ว่าการทำงานก็ผ่านไปได้ด้วยด้วยดี
ค่ะ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ประทับใจ
อืม
แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะผวาจนมาถึงทุกวันนี้ก็คืออุทกภัยว่าตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะ
เกิดมาในชีวิตไม่เคย คือไม่เคยเห็นน้ำป่า เพราะว่าไอ้ลานที่เราทำบาร์บีคิวใช่ไหมพี่นกถ่ายถ่ายละครกันตอนเย็นวันนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็แยกย้ายกันไปทานข้งทานข้าวเอ่อเอ่อเราก็แยกย้ายกันนอนตอนตีสาม
ค่ะ
ได้ยินเสียงแบบเหมือนเสียงก๊อกน้ำอ่ะ
อือหือ
ที่เปิดอยู่ที่หูอ่ะ
ค่ะ
เราก็เอ๊ะตื่นมาเสียงอะไร ก็ไปดูหลังบ้านไอ้ลานสนามที่เราบาร์บีคิวกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือเป็นน้ำหมดเลย
อือหือ
แล้วไหลไหลแบบแรงมากแล้วหันไปทุกคนนี่คือวิ่งใส่ชุดนอนอะรองเท้านี่ไม่ได้ใส่อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อือหือ
เราทุกคนก็บอกว่าหนีเร็วหนีเร็วอะไรเงี้ยเราก็หนีขึ้นรถกระบะนะคะ ขึ้นรถกระบะลงมาเสร็จ คือมันเป็นอะไรที่แบบคือในชีวิตไม่เคยเจอแบบแบบคิดว่าตายแล้วอะเพราะว่าเราอยู่บนดอยถ่ายบนดอย
ค่ะ อันนั้นไปจังหวัดอะไรนะคะพี่นุชค่ะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่เหรอคะโอ
เชียงใหม่ฮะรู้สึก้จะเป็นดอยสอยดาวหรือหรืออะไรผมจำไม่ได้
ค่ะอืม
มีดอยปุยด้วยเนอะมี
ฮะ ฮะใช่
ค่ะ
ถ่ายที่ดอยปุยด้วยแล้วก็
เขาถ่ายบนดอย นะน้ำมันลงมาจากบนดอยก็คือคืนนั้นน่ะคืน
อืม
น้ำป่าไหลหลากค่ะ
นั้นน่ะ ช่วยอะไรไม่ได้ต้องช่วยตัวเองคือหนีขึ้นที่สูง
เคย <laughs> ค่ะ
ขึ้นไปที่สูงแล้วพอเช้าอีก่วันหนึ่งเขาถึงจะมาช่วยได้
ใช
อ
ครับ
แต่โชคืดีรถตู้ยังมี
ม
แล้วก็เขาก็เก่งหน่อยก็พาลงมาได้
ค่ะ
แล้วลงมาได้นี่ต้องนั่งรถกระบะต่ออีก
อืม ค่ะ
จำได้ว่ารองเท้าไม่เหลือแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมคือเละตุ้มเป๊ะหมดเลยแบบหน้าดำแล้วแล้วแล้วพอวันรุ่งขึ้นนะ
อืม
รูปที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเนี่ย
โอ้ลงหนังสือพิมพ์ด้วยใช่ไหมคะตอนนั้น
เป็นรูปของพวกเราทุกคนเนี่ยคือเหมือนเหมือนพวกแบบอพยพหนีระเบิดกันมานั่งอยู่อะคือแบบน่ากลัวมากก็ยังยังเก็บหนังสือพิมพ์นั้นไว้
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นความทรงจำรู้สึกจะจำได้ดีกว่าบทละครตอนนั้นอีก
เป็นความทรงจำที่แบบไม่ลืมเลยใช่ไหมคะพี่
อ่า
ไอ้บทหนังเรื่องนี้อีก
เพราะว่าทุกคน ลงเครื่องมานี้เหมือนเป็นพวกผู้ประสบภัยนะฮะเลอะเทอะโคลนเคลินแล้วก็ตอนนั้นรู้สึกจะดอนเมืองนะยัง
ค่ะ ยูนิเซฟต้องเข้า
ใช่มี
ยังยังไม่ใช่
เลยใช่ไหมคะ
ดอนเมือง
สุวรรณภูมิ
โอ้โห
สนามบินดอนเมืองญาติโยโหติกาแฟนคงแฟนคลับมารอรับกันแบบโอ้โห
ค่ะ
คือคิดว่าตายแล้วอ่ะ
เป็นแบบ
ก็ตายแล้ว
อ๋อ
เนอะพี่จำได้
เออแสดงว่าเป็นข่าวข่าวใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่แล้ว
เพราะว่าหนูหนูก็เกิดไม่ทันเหมือนกันค่ะ
แล้วยุคนั้นมือถือเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้ไง
ใช้ไม่ได้เลยมือ
เออ
ที่ยังมีใครรู้แบบมาช่วย
ถือ
ค่ะอือหือ
ทันทีอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนนี่คือแบบเหมือนตัดขาดเลยอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อือหือ
นั่นแหละค่ะก็เป็นความทรงจำอันนึงนะคะที่คิดว่าแต่อีกอย่างหนึ่งที่ได้ก็คือเป็นเป็นเรื่องราวความประทับใจของพล็อตเรื่องนี้คือเรื่องนี้ไม่มีการแบบตวาดแวดแวดแวดใส่กันแบบ
ค่ะ อือหือ
แบบเหมือนกับนางอิจฉาหรือเหมือนกับคือมีไหม มีแต่ว่าในด้านดี ให้บทเรียนในด้านในด้านที่เราซึมซับเข้าไปแล้วรู้สึกว่า สมัยนี้น่าจะได้ดูหนังแบบนี้บ้างนะคะมันมีความคลาสสิกอะค่ะ
ค่ะ อือหือ
มีความโรแมนติก มีความคลาสสิกนะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกที่ว่าเด็กยุคนี้เนี่ยเขามี moment ที่เขากลับมาชอบอะไรที่คลาสสิกเก่าๆ
ค่ะ
อย่างลูกนุชเนี่ยจะอยู่ช่วงในวัยวัยเนี้ยสิบ
ห้ามห้ามเรียกว่าเก่าให้เรียกวินเทจค่ะ
สิบแปด วินเทจสิบแปดยี่สิบกว่าอย่างเงี้ย อยู่ดีๆเขาก็กลับมาฟังแผ่นเสียง
อือหือ
อันนี้คือดูจากลูกเราอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ดีก็อยากจะได้รถเก่า
อืมคลาสสิกคลาสสิกใช่ไหมคะ
คือต้องเป็นอะไรอะบี เอ็ม รุ่นแบบ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้ว
อ่าฮะ
ใหม่ๆไม่เอาไม่เอาบอกไม่ต้องซื้อนะ
ค่ะ
เอาขอรุ่นเก่า แล้วก็ต้องไปหาต้องไปอะไรอย่างงี้
อือหือ
อยู่ดีๆมันก็วนกลับมาใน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 ความชอบของเด็กยุคนี้ได้ยังไงไม่รู้นะคะ
ค่ะ
ก็เอ่อก็เลยคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลาสสิกอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาได้มาดู
อือหือ ค่ะ
เขาก็จะได้ซึมซับ อ้าวชอบรถเก่าฟังแผ่นเสียง อ้าวดูมหัศจรรย์แห่งรักไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ควรจะสะสมนะคะ
เออเป็นสิ่งที่ต้องสะสม
ซื้อ ซื้อหนังมาเก็บไว้
ค่ะก็ก็ดีใจที่วันนี้ได้ได้กลับมาดูอีกค่ะ
ค่ะพี่เล็กล่ะคะมีอะไรประทับใจบ้างคะ
ครับพี่ก็ปกติชอบเสียเปรียบทุกคนครับคือว่าไม่ได้ลุยน้ำเขาเลยเสียเปรียบมากครับถ่ายทำก่อนเขาลงไปนั่งทานข้าวกับเพื่อนไม่ภัยเขาเลยครับ
ค่ะ เหรอคะทำไมอะคะ
พี่เป็นคนเดียวภัยเลย
อ๋อ
เสร็จก่อนไงคะตายก่อน
ที่ถ่ายเรียบร้อยก่อนยังไม่ตายยังไม่ตายถ่ายเรียบร้อยก่อนลงไปทานข้าวเพื่อนฝรั่งเสร็จืปั๊บตอนเช้าวันรุ่งขึ้นเห็นพวกเขาลงข่าวหน้าหนึ่งแบบเหมือนกับเอ่อต่างด้าวข้ามประเทศนะคือแบบลุยเขาลุยน้ำแบบ
อ ม ค่ะ อ๋อแสดงว่าคนอื่นคนอื่นประสบพี่เล็กลืนรอดอยู่คนเดียวใช่ไหมคะโอ
พี่รอดคนเดียวครับพี่ไม่ได้เข้าเพราะ
้
เหมือนอยากจะโดนด้วย
ว่าพี่ลงไปก่อนแล้วก็มันแบบน้ำป่านะครับแล้วก็มีเชือกทหารขึงเหล็กแล้วเขาก็
อ๋อ ค่ะ
โรยตัวลงมาเหมือนในหนังเลยครับ
อ๋อ
แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยก็คือว่าในยุคยุคนั้นในในในฐานะนักแสดงนะครับ
ค่ะ
พวกเราเรามีนักแสดงเยอะแล้วถ้าใครได้ได้โทรศัพท์ได้คิวจากหม่อมน้อยมันเหมือนกับว่านะสวรรค์ให้พรมาถูกต้องไหมครับเพราะทุกคนอยากจะเป็นนักแสดง
อืม
ที่ได้มีการกำกับของหม่อมน้อย
ค่ะ
นะครับทุกคนครับก็แกเป็นผู้กำกับเหมือนกับคนที่เอแต่ที่น่ากลัวที่สุดหม่อมน้อย
ค่ะ
หนึ่งครับก็คือว่าพี่ไม่ชินกับหนังแบบนั้นเพราะพี่เล่นหนังบู๊เยอะ
ค่ะ
หนังภาคหนังของเราใช้บูมนะครับจำได้ไหม Sound on Film เป็นบูมครับ
อ่าฮะ
เพราะว่า character การเดินกล้องการใช้ dolly โทนเสียงระดับของโทนเสียงความรู้สึกมันต้องเป๊ะหมดไม่งั้นแก retake แล้ว retake อีกก็ทำให้นักแสดงทุกคนประมาทกันเอง
อ๋อ
เวลาพี่พูดไม่ชัดหรือเราเล่นไม่ถึง
ค่ะ
เพื่อนทุกคนก็เงียบยิ้มกันรักกัน ก็ take ต่อ สาม สี่ ห้า หก take เข้าไปเราไม่ได้
ค่ะ
เราเริ่มรัวแล้ว
อืม
เริ่มตื่นเต้น เริ่มกลัว เริ่มเกรงใจกันแล้ว
ค่ะ
คือเป็นการทำงานจริงๆพี่นะฮะเป็น
ค่ะ
เป็นหนังที่ยาก แต่
อืม
ขอบคุณมากที่ร่วมงาน เพราะว่าสนุกมาก ที่ได้ประสบการณ์เกรด เอ แบบนี้ครับ
ค่ะพี่โจล่ะคะ
สวัสดีขอบคุณทุกคนที่มานะคะ แล้วพี่โจจะเสริมตรงที่พี่หนุ่มสันติสุขพูด
ค่ะ
คือรวมซุปเปอร์สตาร์ของวงการ
อืม
แต่ไม่มีใครมีอีโก้เลย
ค่ะ อืม
ทุกคนช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากๆในกองถ่ายนะคะ ทุกคนกลัวหม่อมหมดนะคะ แต่แต่จริงๆหม่อมน้อยใจดีมากนะพี่นกเนาะ คือหม่อมน้อยเป็นเป็นเป็นครูนะคะ เป็นครูการแสดง แล้วก็เหมือนกับเป็นเหมือนเหมือนเราไปอยู่ใน cocoon ที่ฟูมฟักเนาะฟูมฟักนักแสดง
อ่าฮะ ค่ะ
ส่วนที่จะเสริมนะคะ พี่โจมีเสริมเกร็ดสองเรื่อง จริงๆแล้วนะคะ บริษัทที่ได้นำจันแห่งรักเนี่ยกลับมาฉายใหม่ควรจะไป พี อาร์ ที่แจ็คเดอะโกส พี่โจเนี่ยอยู่กับทีมทีมทำงานเยอะมากๆเจอผีทุก
ค่ะ โอ้โห
เพราะฉะนั้นถ้าหากจะพิจารณานะคะ ไป พี อาร์ ที่แจ็คเดอะโกสได้นะคะ แล้วก็ตามไล่ว่าทีมงานเนี่ยผีดุมากที่นั่นแต่นักแสดงไม่รู้
เออ
โดนหลอกกันทุกคนเลยนะคะที่นั่นน่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็สองเลย เผื่อใครไม่ทราบนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่พี่ตัวแอบจีบกับพี่เปิ้ล
อ๋อ
แต่ทั้งวงการตอนนั้นยังไม่มีใครรู้
ค่ะ
เจ้รู้จ้ะ แต่ว่าต้องเก็บเป็นความลับขั้นสุด
ส
ตอนนั้นเราอยู่สมายวิดีโอ
สมัย สมัยก่อนนี่คือมีแฟนไม่ได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่ได้ แล้วเขาก็แอบไปจีบกันในรถ แต่จนน้ำป่าท่วมนี่แหละ
ค่ะ
ความแตกอ่ะพี่นกมาเชิญค่ะ
ความความแตกยังไงคะพี่นกขา
จำได้เหมือนว่าพี่ตัวเนี่ยส่งข่าวไปหาเปิ้ล
อ่าฮะ
เพื่อให้ออกอากาศทางวิทยุว่ามันมีแบบภาพยนตร์ติดน้ำอยู่ตรงนี้แล้วพี่พี่น้อยก็กรี๊ดมากแบบว่าฉันอุตส่าห์ปิดข่าวกะจะถ่ายให้เสร็จแล้วโปรโมทกูขึ้นหน้าหนึ่งเลย
อ๋อ ค่ะ
<laughs> ทุกคนก็เลยความแตกว่าอ่าพี่ตัวเป็นเป็นแฟนกับเปิ้ลด้วยแล้วก็กองถ่ายก็ขึ้นหน้าหนึ่งกันหมดทุกคนก็เลยไม่มีความลับอีกต่อไป
อ่า อ่า อืมประชาชนก็คือ รู้หมดเลยใช่ไหมคะอืมทีนี้
รู้หมดเลยค่ะ จริงๆอาจจะเป็นแผนพี่ตัวหรือยังไงไม่รู้
ค่ะ
แผน พี อาร์
ค่ะอ่าฮะทีนี้
ก็ลอยน้ำ
ทีนี้ทีนี้ถามเรื่องความรู้สึกกับหม่อมน้อยบ้างดีกว่านะคะว่าพี่ๆแต่ละคนมีมีอะไรที่แบบว่าอยากจะพูดถึงหม่อมน้อยบ้างไหมคะในการเป็นนักแสดงเรื่องนี้ค่ะ
ให้คุณนกก่อนเลยถือว่าเป็นเป็น เป็นศิษย์เอกเป็นก้นกุฏิของพี่น้อยเลย
ค่ะ
ครับ
พี่นกนี่เล่นกับพี่พี่หม่อมน้อยกี่กี่เรื่องคะ
จริงๆตั้งแต่เข้าวงการ
ค่ะ
ครั้งแรกสักสองปีก็ได้เจอพี่น้อยนะคะแล้วก็ได้ได้เรียนการแสดงเพราะว่าจะต้องเอ่อเล่นภาพยนตร์เรื่องเพลิงพิศวาสพี่น้อยก็เลยได้ได้เรียนการแสดงครั้งแรกกับหม่อมแล้วก็ติดสอยห้อยตามหม่อมไปตลอดจริงๆแล้วหม่อมอะเหนี่ยวดิฉันไว้มากกว่า
ค่ะ อืมค่ะ
<laughs> ก็จะแบบเรียกหากันตลอดก็ก็ทำงานด้วยกันแบบเยอะเยอะที่สุดแล้ว
เออค่ะ อืม ค่ะ
จนช่วงหนึ่งนกมีครอบครัวแล้วก็เลยบอกว่าพี่น้อยพี่น้อยต้องทำงานกับคนอื่นบ้างนะคะสอนคนอื่นบ้างนะคะหนูไม่ไหวแล้ว <laughs> เพราะพี่น้อยก็จะเรียกหาตลอดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันก็เข้าใจทุกอย่างที่ที่ที่ในความเป็นพี่น้อยเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จนถึงวันนี้ก็ คิดถึงมากเพราะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วแกก็เหมือนเป็นครูคนแรกแล้วก็เป็นคนเดียวตลอดที่นกอยู่ในวงการมาสี่สิบปี วันที่แกจากไปอะไรเงี้ยก็บอกตามตรงว่าแบบเคว้งมากแบบ เฮ้ย ทำไงดีอะไรเงี้ยเวลาแบบ
อืม
มีปัญหาหรือว่ามีมีเรื่องการแสดงมีอะไรที่ต้องปรึกษาเนี่ยจะถามใครจะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ยอมรับว่าแบบเออแย่แย่เลยทีเดียวแต่ว่าพอมาถึงวันนี้ก็ยิ่งได้มาเห็นงานตรงนี้ก็รู้สึกว่าเออพี่น้อยได้ทิ้งอะไรไว้ให้กับ
อืม
วงการเยอะมาก
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือพี่น้อยก็ได้ถ่ายทอด
อืม
แล้วก็สร้างนักแสดงรุ่นใหม่ๆจากรุ่นนกจากรุ่นพวกเราแล้วเนี่ยก็มีนักแสดงรุ่นใหม่ๆจนถึงก่อนที่แกจะจากไปอะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่าพี่น้อยก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ได้ให้อะไรกับพวกเราไว้เยอะมากก็คิดถึงแกเสมอแล้วก็เชื่อว่าผลงานทุกอย่างเนี่ยก็อยู่ในความทรงจำของผู้ชมทุกคนทุกๆเรื่องเลยไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะก็
ค่ะ
อยากบอกพี่น้อยว่าคิดถึงแล้วก็เชื่อว่าพี่น้อยก็จะอยู่กับพวกเรา
อืม
ตลอดไปค่ะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปเกิดนะ
พี่ๆท่านไหนมี <laughs> พี่ท่านไหนมีอะไรอยากอยากเสริมถึงหม่อมน้อยบ้างไหมคะถ้าพูดถึง
ครับ ก็ในตัวของพี่หนุ่มเองเนี่ยจริงๆแล้วตอนตอนเข้าวงการใหม่ๆเนี่ยก็
ความรู้สึก ค่ะ
เผอิญว่าเป็นเด็กค่ายนะฮะอย่างอย่างคุณนกเนี่ยเขาก็อยู่อยู่ค่ายที่ที่ที่หม่อมน้อยเขาอยู่
อืม ค่ะ
ตัวพี่เองก็อยู่อยู่ไฟว์สตาร์ก็จะมีผู้กำกับประมาณสิบกว่าคนก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทุกคนแต่ว่า
ค่ะ
ไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่น้อย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอยู่คนละค่ายกันมาตอนหลังเนี่ยพอพอหมดสัญญาจากค่ายแล้วก็ถึงได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่น้อยทั้งละครทั้งหนังทั้งอะไร
ค่ะ
พี่น้อยเนี่ยเป็นคนที่ถ้าผมเป็นเป็นเป็นผู้อำนวยการสร้างเป็นคนออกตังค์นะผมจะเอาคนนี้ผมจะเลือกคนนี้เพราะว่าพี่น้อยเป็นคนที่ใช้เงิน ถ้าผมเป็นนายทุนเนี่ยผมชอบมากเขาเป็นเป็นเป็นคนที่ที่ใช้เงินได้คุ้มค่าที่สุดไม่มีสูญเปล่าไม่มีแม้แต่วินาทีเดียวที่นักแสดง <laughs> ที่ที่จะแบบไม่ได้ไม่ได้ใช้พลังในร่างกายทุกครั้งที่ไปเล่นหรือว่าที่ไปแสดงเนี่ย โดนรีดพิษออก เรียกว่าหมดตัว ร้อยมีไปร้อยก็โดนโดนหมดร้อยไม่มีไม่มีกัก
ผิดเยอะด้วย
พิษ โดนโดนพี่น้อยรีดแบบให้ใช้พลังไอตัวออกจนหมดแล้วกับทุกคนกับทุกฝ่ายทุกคนเหนื่อยกันหมดแต่ว่าทำด้วยด้วยความเต็มใจแล้วก็เรียกว่า คือให้ สามารถดึงเอาศักยภาพของทุกฝ่ายทั้งนักแสดงทั้งทั้งทีมงานเนี่ยออกมาได้หมดเป็นคนที่ใช้เงินอย่างคุ้มค่าใช้ใช้คนอย่างคุ้มค่าแล้วก็ไม่มีการทำอะไรแบบลวกๆแล้วก็ตั้งใจทำงานทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับเรียกว่าเป็นเป็น เป็นคนที่มี มีคุณประโยชน์ต่อวงการของภาพยนตร์ไทยอีกท่านหนึ่งเลยทีเดียวที่มีประโยชน์มากๆนะครับต้องต้องสมควรได้รับการ สรรเสริญแล้วก็กล่าวขานสืบทอดกันต่อไปครับ
ค่ะ พี่ๆท่านอื่นล่ะคะ
ขออนุญาตเสริมนิดนึง
พี่แจงค่ะ ค่ะ
เอ่อสำสำหรับแจงเนี่ยศิษย์นอกไส้เนาะ <laughs> คือคือไม่ได้เรียนโดยตรงค่ะแต่ว่าเราเริ่มต้นเล่นละครเวทีที่ที่มณฑลทองเธียเตอร์ก็ก็เจอพี่น้อย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ชัดเจนอะเวลาพี่น้อยทำงานแล้วภาพแกจะชัด
อืม
ถึงจะดูว่ายากนะแต่ว่าไม่ไม่ได้หลาย take มากนะความรู้สึกเราอะคือแบบถ้าถ้า run แล้วใช่แล้วก็เป็นเป็นการเอาศาสตร์ของละครเวทีที่ต้องซ้อมซ้อมซ้อมมา
ค่ะ
เมื่อมั่นใจแล้วพอถึงหน้าเซตจะทำงานไม่ช้าเลย
อืม
นะคะแล้วพอภาพชัดเนี่ย ถ้าไม่ใช่ก็ก็รู้ว่าจะปรับจะเปลี่ยนยังไงเลยนะคะก็ถือว่าเป็นครูคนหนึ่งที่ที่มีคุณูปการเนาะแล้วก็สร้างสิ่งดีๆไว้ให้กับวงการหนังไทยและวงการละครเวทีไทยด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีพี่ๆคนไหนอยากอยากเสริมถึงหม่อมบ้างไหมคะ
ก็สั้นๆนะคะก็ทุกวันนี้ก็คิดว่ายังรำลึกถึงอยู่เสมอนะคะแล้วก็คิดว่าวิชาที่ได้มาในวันนั้นเนี่ยนะคะก็ทำให้เราทุกคนมีวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นสิ่งที่ เราเราเราจะเก็บไว้ในความทรงจำตลอดไป
ค่ะ ค่ะ
เช่นกันค่ะ
ค่ะพี่แอน
จะเก็บไว้ในความทรงจำตลอดไป เพราะว่าหม่อมน้อยนี่เป็นอาจารย์ที่แบบว่าสอนแอนทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ เล่นเรื่องแรกก็ หม่อมน้อยนี่ก็เข็นมากแอนด่าเยอะที่สุด หลายเทคมากค่ะ
ค่ะ สุดท้ายค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะไง <laughs> ขอบคุณค่ะพี่เล็กจะบอกว่าหม่อมน้อยคือคนที่ดึงพี่โจไปเล่นละคร
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ช่างมันฉันไม่แคร์
อือหือ
ซึ่งถือว่าเป็นละครที่คลาสสิกมากๆนะคะอมตะตลอดกาล
ค่ะอีกเรื่องหนึ่ง ค่ะ
พี่นกสินใจเป็นนางเอกและคุณสามารถใช่ไหมคะใช่ไหมสามารถพยัคฆ์อรุณเป็นละคร เอาเป็นหนังอยู่แล้วแล้วแล้วตอนเราเราเป็นละครนี่ใครเล่นเป็นพระเอกนะคะจำได้ไหม สามารถโอ้ อ๋อแต่เป็นหนังคุณแดกลิขิตเอกมงคลพอเป็นละครก็สามารถพยัคฆ์อรุณนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เป็นบทที่ที่สำคัญมากๆตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นเอ่อไม่รู้ทำไมหม่อมน้อยถึงเชื่อมั่นนะคะในตัว นักจัดรายการวิทยุดีเจคนนี้
ค่ะ
พี่โจต้องบอกก่อนเลยนะคะยุค เก้าสิบ เป็นยุคที่โชคดีมากของพวกเรา
ค่ะ
ผู้กำกับเก่งๆเป็นมีความเป็นครูสูงมาก
ค่ะ
วันนี้นะคะเรามีผู้กำกับเก่งๆมากมายเลยนะคะที่สามารถนำนำผลงานซีรีส์ออกไปสู่สากลแต่ขาดครู
ค่ะ
ผู้กำกับที่มีความเป็นครูสูง หม่อมน้อยเป็นผู้ที่มีความเป็นบรมครูสูงมาก และก็อยากจะให้เด็กรุ่นใหม่ทุกคนนะคะ ได้เรียนรู้ เรียนรู้จากผลงาน เรียนรู้จากวิธีกำกับ
ค่ะ
หม่อมน้อยเป็นผู้กำกับที่กำกับนักแสดงนะคะ ได้เก่งมากๆ สามารถที่จะดึง inner ข้างในของของนักแสดงออกมา แม้ว่าคนนั้นจะเป็นนายแบบ เป็นนางแบบ เป็นนักร้อง เป็นอะไรก็ตาม หม่อมน้อยเก่งมากๆ ที่สามารถดึง inner ความเป็นนักแสดงของเขาออกมาได้ แล้วก็เสียดายมากเลยนะคะ อยากจะให้มีมีหลักสูตรนะของหม่อมน้อย แต่ว่ามันก็สายไปแล้วค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนะคะอยากให้พี่ๆทุกๆท่านนะคะฝากผลงานของตัวเองนะคะอาจจะเป็นช่องทางส่วนตัวนะคะหรือมีใครถ่ายภาพยนตร์หรือว่าร้านค้าตัวเองก็ได้ค่ะฝากกับ เอฟ ซี ได้เลยค่ะ <laughs> ค่ะเชิญพี่หนุ่ม